JK โนสวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ อยู่ใกล้วัดแม่ปูคาเหนือ อยู่ใกล้โรงเรียนอนุบาลสวนเด็กค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ อยู่แม่ปูคาเหนือสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เนื้อที่ขนาด 52 ตารางวาค่ะ ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และจอดรถยนต์ได้ 2 คันนะคะ มีพื้นที่เหลือนิดหน่อยค่ะ ให้สามารถจัดสวนปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เพิ่มบรรยากาศให้ร่มรื่นและน่าอยู่ยิ่งขึ้นกันได้ ส่วนภายในบ้านสวยจัดสรรไว้อย่างลงตัวค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ฟรีโอน ฟรีเครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง ติดมุ้งลวดให้นะคะ ทั้งหลังเลยค่ะ ปูหญ้าให้ด้วยนะคะ และปูกระเบื้องโรงจอดรถให้แล้วนะคะ เต็มพื้นที่ มีมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟครบนะคะ ราคาแปลงนี้ 1,790,000 บาทค่ะ สนใจโทรคุยโทรนัดชม ติดต่อได้นะคะ นัดหมายล่วงหน้าได้ค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ JK โนใส่ข้อมูลพร้อมรายละเอียดให้ท่านเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ